บิ๊กแจ๊ะ แซะสนาม
สวัสดีครับ ผมบิ๊กแจ๊ะครับ
ผมนั่นเลยครับ
อ่าเป็นไงบ้างครับคุณนัทเล็ก
ครับผมก็ สุขภาพก็เรื่องคอครับก็
เรื่องคอเสียง
เจ็บคอเสียง
คุณนัทไม่ค่อยมี
เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ไม่ค่อยดี
คุณบิ๊กแจ๊ะเป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ถือว่าก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้พูดอะไรก็ไม่ค่อยชัดครับ
ผมว่าเสียงไม่ชัดนี่ของคุณบิ๊กแจ๊ะนี่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดหรือเปล่า
ครับ เดี๋ยวต้องกลับไปถามคุณพ่อคุณแม่
ครับเราก็มาดูเทปที่แล้วนะ
ไปที่แล้วที่เราวิเคราะห์กันไปคู่ระหว่างเชลซีปะทะส
แล้วว่า สเปอร์ครับผมก็คุณต้นหลิวนะ
เปอร์ครับ แขกรับเชิญของเราสาวสวย
ครับโอ้โหก็ทายว่าเชลซีชนะ สองศูนย์
สองศูนย์
ก็ชนะจริงๆ
ได้จริงโอ้ผมเป็นคนเดียวที่ทายผิดครับให้เสมอ
หนึ่งหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่ง
ครับก็ส่วนผมก็สองหนึ่งนะตัวใครเชอร์แมน
ใช่คือน่าอายมากเลยพิธีกรทายไม่ได้เรื่อง
แม่น ครับผมก็เรามาดูไฮไลท์นิดนึง
ครับ ใช่ครับคู่นั้น
นะว่าคู่ระหว่างเชลซีกับสเปอร์นั้นเป็นอย่างไรนะครับก็
ใช่ครับ สเปอร์ก็ถือว่าโอ้โหผิดคาด
เชลซีนี่คือทิ้งห่างคะแนนจากที่สอง
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลไปถึงเจ็ดแต้ม
เจ็ดแต้มแล้วด้วยกันตอนนี้
ครับ แต่ลิเวอร์พูลนั้นแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด
แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดใช่ครับ
น้อยน้อยกว่าเชลซีหนึ่งนัดครับก็
ใช่ครับเรามาดูไฮไลท์คู่ระหว่างเชลซีกับสเปอร์ที่เรามีคอนไปนะ
กันเลยครับผม
ครับ
ครับก็ครึ่งแรกนั้นทั้งสองทีมนั้นก็ได้แค่โต้กลับไปกลับมา
โอ้มากันมาใช่
ก็ไม่สามารถที่จะยิงประตูได้
ครับ
ครับแล้วก็พอมาครึ่งหลังนั้นก็มีการแก้เกม
แค่เกมครับ
ครับผมก็ยิงกว่าจะยิงได้นี่นาทีที่เท่าไหร่ครับคุณบิ๊กแจ๊คห้าสิบห้าครับห้าสิบห้าก็เป็นทางด้านของกองหลังสเปอร์
โอ้โห ห้าสิบห้า ใช่ครับทางด้านเป็นแฟร์ตองเก้นครับ
ครับผมพลาด
เรียกว่าพลาดครับลื่นล้มแล้วก็ส่งบอลคืนหลังไว้ให้กับผู้รักษาประตูแต่เป็นทางด้านของซามูเอลเอโต้
ครับผม โอ้โหเรียบร้อย
เขาแบบเรียกว่าสัญชาตญาณของเพชฌฆาตเลยครับ
กองหน้าเลยนะฮะ
โฉบเข้ามา
ใช่ครับ
ยิงผ่านผู้รักษาประตูยอริสเข้าไป
ครับสายสกอร์
เชลซีนำหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ครับแล้วลูกที่ซามูเอลเอโต้นี้ยิงนี่เป็นลูกที่
สามร้อยของเขา
ครับในระดับสโมสรนะ
โอ้โหสโมสรใช่
โหนี่ถือว่ายิงเยอะจริง
ถือว่าไม่ใช่น้อยๆนะครับสามร้อยลูกนี่
ครับผมแล้วต่อ
แล้วก็ถัดมาไม่กี่นาทีนะ
สองนาทีนั้น
เชลซีที่เรียกว่าบวกประตูเพิ่มเป็นสองศูนย์
สองศูนย์ครับจากจังหวะที่ทางด้านของยูเนส
ใช่ครับ กาบู
กาบูนะครับได้เข้าไปรวบทางด้านของซามูเอลเอโต้ครับอยู่ในกรอบเขตโทษ
เอโต้ กรรมการก็ไม่รอช้าครับฟักใบแดงให้เลย
ครับ ครับได้จุดโทษนะครับผมก็คนที่สังหารนั้นก็
ใช่ครับ เอเดนฮาซาครับ
เรียบร้อย
ซับเข้าไปไม่เหลือ
ครับไม่มีปัญหาครับ
สองศูนย์ครับ
ครับแล้วก็ในนาทีที่เจ็ดสิบหกนั้นก็ทางด้านของโจเซ่มูรินโญ่นั้นได้เอาซามูเอลเอโต้นั้น
เอโต้ครับลงไปพักอ่า
มาพัก เจ็บครับแล้วก็เอาทางด้านของเดบาบาใครครับยังไม่เคยลงเลย
เดบาบานี่เป็น
เคยเจอ
ผู้เล่นใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตาเขาเลยนะ
ไม่ ไม่ยอม ครับไม่ยอมมาลงเลยนะ
ใช่
ครับก็เอาลงมาแต่ลงมานี่
ถือว่าทำได้ดีทีเดียวครับ
เห็นผล
เห็นผล
โชว์เลยโชว์ฟอร์มเลย
โชว์ฟอร์มเลยครับ
ก็
บวกประตูเพิ่มที่สามให้กับเชลซีด้วย
ครับในนาทีที่แปดสิบแปดก็ยิงเข้าไปก็เป็นลูกแรกของเขาในพรีเมียร์ลีกปีสองพันสิบสี่ด้วย
ครับ ลูกแรกของเขา เบิกล่องเลยครับประตูนี้ครับ
ครับ โอ้โหไม่ได้ลงเล่นเลยเนี่ย
คาดว่าเขาอาจจะได้ลงหลายๆนัดนะ
ครับแล้วก็ต่อมาต่อมาให้หนึ่งนาทีเอาอีก
ต้องได้โอกาสลง เขาก็ ยิงคนเดิมครับ
ครับเดมาบาครับ
ใช่ครับ scoreboard ชื่อขึ้นเขาอยู่แล้วครับเดมาบ้าบา
ครับ ครับก็เป็นทางด้านของกองหลังของสเปอร์
พลาดอีกแล้ว
มงคืน
มงคืน
ผู้รักษาตัวอีกแล้ว
แต่คือไม่เห็นไงคงไม่เห็นกับเดมาบ้าบายืนอยู่ข้างหลังใช่
เดมาบายืนโหใช่ครับ ยืนหลุดแนวไปนะครับไม่ทันสังเกตก็เรียบร้อยเลย
ใช่ครับ โฉบมาตัดบอลโอ้โหกินเข้าไปแบบขนมเลยครับกล้วยๆเลย
ครับ
บวกสกอร์เป็นสี่ศูนย์โอ้
โหลอนดอนดาร์บี้แมตช์นี่ยิงกัน
เดม เดมาบ้าบามาคนเดียวสองลูกเลย
ครับ ยิงกันเยอะนะ
ใช่ครับ
โห ไม่น่าจะห่างขนาดนี้
โอ้ถือว่าสเปอร์เสียท่า
ครับ
ในนัดนี้มาก
ครับ ก็เชลซีนี่ยังไม่แพ้เลยนะ สิบห้านัดเนี่ย
ใช่ฟอร์มแข็งแกร่งมาก
ก็ ชนะไป สิบสาม เสมอสองครับผมแล้ว
ใช่ครับ
clean sheet สิบเอ็ด นัดจาก สิบหก เกมนะครับผม
สิบหกเกมครับแล้วก็ถือว่าเชลซีนี่ยังรักษาสถิติ
ครับ
ไม่แพ้สเปอร์ในบ้านมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
โอ้โห ยี่สิบสี่ปีนะ
โหยี่สิบสี่ปีแล้ว
โอ้โห
โอ้ถือว่านานมากถือว่าดีทีเดียวครับ
ถือว่านานมาก ครับสถิติยังดี
แต่ก็ถือว่าดีครับที่ผู้จัดการทีมของเชลซีเป็นโจเซ่มูรินโญ่
ถ้าเป็น
เดวิดมอย
ทำไมครับ
สถิตินี้อาจจะหายไปแล้วก็ได้นะครับ
โอ้โหไอ้อ่าโจเขาอาจจะมาคุมดีก็ได้
ใช่ สถิติอะไรนี่คือมอยเขาคือเขาเก่งอ่ะเขาชอบทำลายอ่ะ
ครับ เก่งนะผู้ทำลาย
ใช่ โชคดีของเชลซีแล้วที่มอยไม่ได้มาคุม
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
เราก็มาดูข่าวที่น่าสนใจนะ ข่าวที่น่าสนใจเรื่องนี้นะ เกี่ยวข้องกับเชลซี
คู่ที่เราวิเคราะห์ไปนะ
ครับ เชลซีกับสเปอร์ครับ
ใช่ครับสเปอร์ถือว่าถึงจะเสียใจจากนัดที่แล้วที่แพ้เชลซีมาแต่ก็ยังได้ข่าวดียูเนสกาบู
เป็นไงบ้างฮะคุณ ครับผม
ที่โดนใบแดงก็คือว่าทางสเปอร์อุทธรณ์สำเร็จ
ทาง ครับก็
ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษ
ใช่ครับ
ไม่ได้คาดโทษอะไรถือว่าเป็น
โอเค
โมฆะไป
โมฆะครับผมก็นัดที่เจอกับ
อาร์เซนอลเขาก็คือจะได้ลงทำหน้าที่แน่นอน
นัด ต่อไป ครับก็จะได้ลง
ครับ
รับใช้สเปอร์ครับผม
ครับ
ครับ เราก็มาดูโปรแกรมการแข่งขันครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้ครับ เสาร์ที่ สิบห้า
สิบห้ามีนาคมครับ
มีนาคม อาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคมครับผม
ครับวันเสาร์นะครับเริ่มในคู่แรกเลยครับเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีในทางด้านฮาวครับเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้ครับและอีกหกคู่เริ่มเตะเวลาสี่ทุ่มนะครับเริ่มกันที่คู่แรกเลยเอเวอร์ตันพบกับคาร์ดิฟฟูแล่มเจอกับนิวคาสเซิลเซาท์แฮมป์ตันครับเจอกับนอริชครับสโต๊กพบกับเวสต์แฮมซันเดอร์แลนด์พบกับคริสตัลพาเลซสวอนซีเจอกับเวสต์บอมและคู่ดึกครับเที่ยงคืนครึ่งเป็นทางด้านแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบกับจ่าฝูงเชลซีครับ
ครับ ส่วนวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนานะครับ มีแข่งด้วยกันทั้งหมด สอง คู่ครับ คู่เตะเร็วสุดก็ สองทุ่มครึ่งครับ ก็เป็นคู่ใหญ่เลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลครับ เป็นศึกแดงเดือดครับ ห้ามพลาดครับ คู่นี้ครับ อีกคู่หนึ่งครับ ก็คู่ใหญ่เหมือนกันนะ
คู่ใหญ่เหมือนกันครับ
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ เตะตอน ห้าทุ่มครับก็เป็นการเจอกันระหว่างสเปอร์เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลครับผม
ห้าทุ่ม อาร์เซนอลนะครับ อ่าวันนี้บิ๊กแจ๊ะเสื้อสนามของเราก
ครับผ็ม
ได้ทำการเลือกคู่ที่จะมาวิเคราะห์กัน
โอ้โห คู่ไหนครับ
คือต้องเป็นคู่ศึกวันแดงเดือดครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ ครับผม
พบกับหงส์แดงลิเวอร์พูลแน่นอน
โอ้โห
นะครับเลดเลดบอลเลดบอลเลย
คู่นี้ โอ้ศึกนี้ศึกใหญ่นะเรา
ศึกใหญ่ครับ
เอาศึกนี้
งั้นเรามาวิเคราะห์กันเลยครับว่า
ครับผม
จะเป็นยังไง
ครับทางด้านของแมนยูนะครับเดวิดมอยน่าจะใช้แผน
ครับ
สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผมก็น่าจะเป็นผู้เล่นชุดเดิม
ชุดเดิม
ที่บุกไปเอาชนะทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้ถึง
เวสต์บอมมาได้
สามศูนย์ ครับผมแต่แมนยูนั้นยังไม่สามารถใช้งานทางด้านของนานี่กองกลางของโปรตุเกสแล้วก็ชิชาโต้
โต้
กองหน้าของเม็กซิโกครับเพราะว่าตอนนี้ยังได้รับอาการบาดเจ็บอยู่ครับผม
อ่า บาดเจ็บอยู่
ครับเดวิดมอยน่าจะเอาทางด้านของโรบินฟานเพอร์ซี่นั้นยืนเป็นหน้าเป้า
อ่าหน้าเป้าเลย
ครับเพราะว่าตอนนี้ผลงานไม่ดีต้องการจะเค้นฟอร์ม
ใช่
โชว์ฟอร์มเก่งกลับมาครับ
ถือว่าฟอร์ม ฟอร์มก็ยังยังไม่เข้าที่
ใช่ครับก็หลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บและหายกลับมานั้นก็ยิงให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงแค่ลูกเดียวครับผมส่วนแดนกลางนะครับก็น่าใช้เป็นทางด้านของมารุยานเฟลานี่ครับที่นัดที่แล้วนั้นทำผลงานได้ดี
ลูกเดียว เฟลานี่ ครับ
ก็น่าจะได้โอกาสลงตัวจริงยืนคู่กับไมเคิลคาริกครับผมเดวิดมอยนี่เกมนี้ผมว่าเขาต้องบุกบุกแน่เอาเต็มที่ครับโดยไม่สนใจศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของสัปดาห์หน้าที่จะต้องพบกับโอลิมปิกอส
บุก คือบุกแหละ โอลิเวนกอส
เราจะอาจต้องใส่เต็มที่แน่ครับผม
ใส่เต็มที่แน่นอน
ใช่ครับก็เพื่อที่จะลุ้นติดหนึ่งในสี่ top four นะปีหน้าแล้วต้องการอยากจะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิม
อ่า ใช่ครับก็ถือว่ายังไม่ยังมีโอกาสอยู่ถึงแม้จะตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ก็ตาม
ใช่ครับ ครับผมเกมนี้ก็น่าจะต่อบอลพื้นๆแล้วก็เจาะแนวรับของลิเวอร์พูลครับเพื่อเข้าไปทำประตูโดยใช้ฟานเปอร์ซีกับลูนี่ครับเป็นตัวจบสกอร์ครับผม
ครับ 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 อืมเอาละครับเราก็มาดูทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนหงส์แดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับ
ครับ
คาดว่าเบรนแดน ร็อดเจอร์เนี่ยจะใช้แผนการเล่น สี่ สาม สามอ่าเป็นการต่อกรกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
โอ้ครับ อือครับผม
ซึ่งเรียกว่าสภาพทีมตอนเนี้ยของหงส์แดงเนี่ยถือว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์มากครับ
อืม สุดยอดตอนนี้ครับ
ใช่ครับเนื่องจากว่าเขาอะได้พักเต็มๆเลยถึงสองสัปดาห์
อืมครับโอ้โห
พอไม่มีคิวแข่งขันเลยใช่ครับสองสัปดาห์เต็มๆอ่า
ใช่ครับ ครับ
โดยในเกมนี้นั้นเนี่ย น่าจะส่งศูนย์หน้าตัวเก่งเป็นตัวจริงเช่นเคยทั้งหลุยส์ซัวเรสและดาเนียลสเตอร์ริดจ์ครับ
แล้วก็ โอ้โหคู่นี้
แล้วก็คอยมีแล้วก็มีทางด้านฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยคอย support ในแดนกลาง
ครับผม
อ่า
ครับแต่ก็ยังน่าจะเป็นงานหนักของทางด้านของแบรนเดอร์โรเจอร์นะครับ
ใช่ครับเป็นเรื่องเจอร์ครับ
ครับก็แล้วสถิติสถิติเป็นไงบ้างครับ
สถิติในการมาเยือนของหงส์แดงในการมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับผม
<laughs> ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่จะแพ้กลับออกไปซะส่วนใหญ่ครับโดยในเกมนี้เนี่ยหงส์แดงลิเวอร์พูลต้องการสามคะแนนมากๆเลย
ครับใช่ เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะรักษาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของตัวเองเอาไว้ครับ
ครับผม
คิดว่าโดยเกมนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเน้นในเกมในแดนกลางครับ
ครับของบอลนะ
ใช่ครับอาศัยจังหวะความผิดพลาดของผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ครับยิ่งตอนนี้กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไม่ค่อยแข็งแกร่งนัก
อ๋อครับ ครับประสบการณ์ยังน้อยด้วย
ใช่ครับโดยเฉพาะผู้เล่นคู่เซนเตอร์แบ็กนะ
ครับก็
ทางด้านคริส สมอลลิงแล้วก็ฟิลโจน
ครับผม
ใช่ครับที่ยังไม่ค่อยอาจจะไม่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรเข้าขากัน
ครับยังเด็กด้วยประสบการณ์น้อยด้วยอะไรด้วยครับ
ใช่ครับใช่ครับ และยิ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลมีกองหน้าตัวเทพอย่างฟิลโซเลส
โอ้โหความสามารถครับ
ซึ่งเรียกได้ว่าน่าจะเป็นปัญหาของของแมนยูเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า
กดดันได้นะกดดันนะ
ความสามารถพิเศษของโซเลสนี่น่าจะถือว่าเป็น เรียกว่าอะไร
สร้างความกดดัน
สร้างความกดดันอย่างมากให้สำหรับกองหลังแมนยูครับ
ใช่ ครับเราก็มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับของทั้งสองทีมก็เริ่มจากทางด้านของแมนยูก่อนนะครับก็เดวิดมอยน่าจะใช้แผน
ครับผม
สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็เริ่มจากโกก็เป็นทางด้านของเดกีอาร์ครับผมกองหลัง สี่ คนนะครับก็จะเป็นราฟาเอล เอฟล่าครับแล้วก็สมอลลิงแล้วก็ฟิลโจนครับกองกลางนั้นก็จะมียานาไซมาต้าคาริกเฟรนี่แล้วก็ลูนี่ยืนเป็นหน้าต่ำครับส่วนหน้าตัวเป้านั้นก็เป็นทางด้านของโรบินฟันเพอร์ซีครับผม
ครับ ครับงั้นเราก็มาดูทางฝั่งของทีมเยือนบ้างครับหงแดงลิเวอร์พูลแผนการเล่นที่คาดว่าจะใช้นะครับ
ครับ
สี่ สาม สาม ครับเรามาดูที่ผู้รักษาประตูกันเลยครับมิโยเล่ครับแล้วก็แผงกองหลังครับปานาแกนครับสเคอร์เทลแอคเกอร์จอห์นสันครับแล้วก็มาที่กองกลางกันเลยครับเป็นทางด้านเจอราร์ดครับแฮนเดอร์สันครับโจอาเลนครับกองหน้าครับสามคนครับสเตอร์ริดครับซัวเรสแล้วก็ฟิลิเป้คูตินโญ่ครับ
ครับ ครับผม
วันนี้
ครับผม
รายการบิ๊กแจ๊ะแซะสนามของเรานะครับได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมรายการซึ่งเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้เขาจะมาร่วมงานกับเรา
ครับผมใช่ครับคนนี้นี่นะ
ครับ
รู้ลึกรู้จริงเรื่องของแมนยูเลย
แมนยู
ทีมนี่มงประวัติศาสตร์เขารู้หมด
อ่า
เรียกว่านัดแรกนี่ถ้าแมนยูเนี่ยเตะลงสนามเนี่ยรู้หมดยอด
เขารู้ลุกรู้จริงเลย
ยอดหญ้านี่กระเด็นกี่เส้น
โอ้ละเอียดขนาดนั้นเลยนะครับอืม
ครับผมโอ้โห เราเลยเชิญเขามาแซะสนามกับเราครับผม
อ่า โอ้โห งั้นอย่ารอช้าเลยนะครับขอเชิญพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเรากันเลย
ครับผมคุณปอแป้ครับโอ้โหเชิญครับเชิญครับเชิญครับอืม
ต่อไป ผมต้องพบ
นั่งนะครับ
เอาละครับก่อนอื่นเราก็มาแนะนำตัวกันก่อนเลยว่าแขกรับเชิญของเรานั้นชื่อเสียงเรียงนามเป็นอย่างไรนะครับพ่อแม่ชื่ออะไรนะครับมาดูเลยไหมครับ
กันขนาดนั้น
เอามันน่ะ
เยอะไปนะ
อ่าเยอะไปนะครับ
เอาไม่ต้องไม่ต้องรู้เยอะขนาดนั้นอันนี้เดียวพอครับ
ไม่เยอะไปอ๋อเป็นปืนพอ
อ่าสวัสดีครับผมปอแปะนะครับเป็นแอดมินจากเพจ อาร์ เก้า แมน ยู ทีดี นะครับผม
อ๋อครับ
ครับ
เป็นเพจเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ่
อืม
ครับผม
า
แต่ดังแต่ดังครับ
เอาละครับเราก็ถามคุณป๊อปแป๊ะก่อนอื่นนะครับว่าเคยดูรายการบิ๊กแจ๊ะแซะสนามไหมครับ
อ๋อ
เคยดูอยู่แล้วรายการเนี้ย
อ่าติดตามทุกตลอดเลย
สุดยอดมากทุกตอน
สุดยอด ทุกตอนพวกเราวิเคราะห์กันดีมากเลย
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวทำไมอ่ะอะไรครับ
ใช่ โอ้โหเทปที่แล้วไง
อะไรครับ
คุณต้นหลิวไง
คุณต้นหลิวโอ้
โอ้โห
อย่างนี้เลยอยากจะเชิญมาแซะผมเอ้ยแซะสนาม
ย
ศาสนา
ไอ้ยา
โอ้ย
หวานใจพิธีกรเลยนะครับ
ไม่หวั่นใจโอ้ย
หวานใจพิธีกรเลย
คนไหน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 
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอออย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวเดือดร้อน
อ๋อเฮ้ยแต่ผมได้ยินว่าพิธีกรแถวนี้มีมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้
กลับกลับกลับ กลับก่อนแหม วันนี้น้องเขาไม่ว่างเราก็เลยไม่ได้มาด้วยนะ
น่าเสียดาย
ก็ครับ
เสียดายมากเลยนะครับไม่ว่า
ใช่ครับผม
ก็เป็นเกียรติมากนะที่คุณปอแป๊ะได้มานะวันนี้
อ่ามาเป็นของเราในวันนี้นะ
ครับผมเช่น
อ๋อ
ครับ
กันครับเช่นกัน
ครับผมครับผม
ครับ แต่ผมว่านะครับคุณนั่นเล็ก
ครับ
เพื่อการที่ดีเพื่อให้มันมันมันนะ
อัน
เอาเราก็มาดีเบตกันเลยตัวต่อตัว
ระวัง
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
กับลิเวอร์พูล
หงแดงลิเวอร์พูลคุณปอแบว่าถูกไหม
ครับผม
โอ้โหมันต้องมันแน่นอนเพราะว่าเป็นทีมคู่กัดกันมาตลอดอยู่แล้วใช
อ่าครับ คู่กัดกันเลยนะอ่าถ้าอย่างนั้นนะครับขอเชิญพบกับทางฝั่งหงแดงลิเวอร์พูลครับ
่
ครับ
คุณโอเอครั
โอ้โห
บ
มาด้วยเหรอเนี่ย
เชิญครับ มา
อ้าวยังไง
ใจ
ยังไง
เย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ
อ๋อใจเย็นอยู่แล้ว
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ
ครับเดี๋ยวคุยกันดีๆครับคุย
ครับ
ครับ
กันดีๆนะครับผมครับแหมถ้าทางวันนี้จะสนุกแน่ฮะ
อ่าพบกันง่าย
ว่าแค่เปิดตัวนี้ก็คมกันแล้ว
ได้ประตูอ่า
ดีไม่ต่อยกัน <laughs> โล่งเลยผมก็โล่งฮะ
เอาไว้นอกรอบแล้วกัน
ไม่ต่อยก็ดีแล้ว
ครับผมนอกรอบครับ
ก็เรามาถามคำถามที่เบรกกันเลยดีกว่านะครับว่าเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านก่อนเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่า คุณป๊อบแบ็คคิดว่าสาเหตุที่แมนยูตกต่ำว่าเกิดจากอะไรอ๋อ
เกิดจากอะไรเหรอครับ
ครับ
ผมคิดว่าอย่างยุคตอนนี้มันเป็นยุคที่กำลังเปลี่ยนแปลง
อ่าเปลี่ยนไป
อย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเขาวางรากฐานไว้ยี่สิบหกปีกว่าๆ
อืมใช่
อืมเยอะ
เกือบ
ใช่เยอะ
มาก
ยี่สิบเจ็ด
ครับ
เยอะมาก
ใช่แล้วคราวนี้พอมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาใหม่นักเตะเดิมๆเป็นที่แบบเขากับความสำเร็จเขาอิ่มมามากแล้ว
อืมอืมใช่
อ๋อ
อย่างริโอเฟอร์ดินานด์หรือเนมันยาวิดิชเขาก็มีอายุมากขึ้นหรือจะเป็นนัก
ใช่
ครับผม
เตะคนอื่นพอเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา มันต้องเป็นผู้จัดการที่ที่ดูแบบว่า มีมีกึ๋นและมีใช่มีระดับขึ้นมาหน่อย
มีทุนหน่อยอ๋อ ครับ
มันก็เลยอาจจะมีการ เขาเรียกว่าอะไรไงเดียเขาเรียกว่าอาจจะมี ความบาดหรืออาจจะมีมรสุมอะไรในในทีมเล็กๆใช่ยังไม่ยอมรับผู้จัดการทีมคนนี้ใช่ครับผม
อ๋อเหมือนแบบ นักเตะยังไม่ยอมรับผู้จัดการทีมคนนี้อ๋อ อ๋อแล้วคิดว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรครับอ๋อ
แก้ปัญหาอย่างไรเหรอ คืออย่างแรกเดวิดมอยผู้จัดการทีมคนปัจจุบันต้องคุมนักเตะให้อยู่
อ๋อ อ๋อคุมไม่อยู่
ผมไม่อยู่นะครับ
ใช่อย่างอย่างเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่เขาทำทีมมาเขาเข้ามาปุ๊บเขาหยุดทุกอย่างการเที่ยว
ครับ
อย่างแบงค์ร็อบสันสมัยก่อนเป็นนักดื่ม
อืม
ครับผม
อ่าเป็นนักดื่มตัวยงเขาก็
เรียกได้ว่าคือเขาตั้งกฎเลยอ่่าคุมไม่อยู่
ใช ก่อนอย่าให้ให้ให้ยุ่งยุ่งกับแอลกอฮอล์เยอะ
อ๋อ
หรืออะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ต้อง น้อยนักเตะต้องมีระเบียบวินัยก่อน
ใช่ระเบียบวินัยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักฟุตบอล
ครับผม
ใช่
แล้วคุณป๊อปแบ๊ะรู้สึกอย่างไรกับกุนซือคนนี้ครับเดวิดมอยส์
รู้สึกอย่างไรอย่างปีแรกที่ผมคิดว่าเขาเข้ามาผมอาจจะมองว่ามันมันมันไม่มันต้องไม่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 ดีแน่นอนอย่างที่เซอร์เล็กทำใช่
อืม อ่าเพราะว่าเป็นยุคที่เราเปลี่ยนถ่ายนะฮะ
ใช่เป็นการเปลี่ยนถ่ายเลือดใหม่แล้ว
อ๋อ
อย่างเซอร์เล็กเขาเป็นผู้จัดการทีมคนหนึ่ง
ครับ
ที่มีไม่กี่คนบนโลกที่ทำได้อย่างเขา
โอ้โหนะ
ใช่ครับ
ถ้าอันนี้อันนี้คือเรื่องอันนี้คือเป็นความเป็นจริงที่เราต้อง
สุดยอด
ใช่
ยอมรับ
ครับ
แล้วเดวิดมอยเขาทำเอเวอร์ตันมาดีในระดับหนึ่ง
อืม
มันมันคือสำหรับทีมเล็กๆที่มีทุนทรัพย์น้อยแล้วเขา
ใช่
อ๋อ
ทำทีมขึ้นมา อยู่ในหนึ่งในสิบ top สิบอะไรประมาณนี้
ก็ถือว่าเขาเขาก็พอตัวเหมือนกันนะอ๋อ
ใช่ ใช่ สูงกว่าลิเวอร์พูลด้วยนะปีแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
มาแล้วแล้ว
ปีที่แล้วก็ส่วนปีที่แล้ว
อ๋อโอเคครับ
เอาดูเฉพาะปีนี้ใช่ไหมเอ้ย
ใช่ปีนี้พอ
อ๋อ
ก็คง
อยู่กับปัจจุบัน
ครับ
ก็คงต้องดูกันต่อไปว่าเดวิดมอยจะทำทีมไปในทิศทางไหน
อืม
อ๋อครับ
เพราะว่าถ้าแย่กว่านี้ผมคิดว่าอาจจะมีเวลาแค่ปีหน้าปีเดียว
โอ้โห
ที่เขาอ่าใช่
ใช่เพราะว่าอย่างเซอร์เล็กก็ใช้เวลาพักใหญ่ๆสามถึงสี่สี่ปีใน
ปีปี
โอ้
การแชมป์แรก เอฟ เอ ครับ
อืม
ก็ช่วงนั้นก็โดนไล่อย่างนี้เหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> ใช่นะครับ
โอเค
ครับผมก็จะมาทางด้านของคุณโอเอบ้างว่า
อ้าวคุณเอ้
ครับผม
ย
สภาพทีมตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นไงบ้างครับ
ก็มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บด้วยกันสามคนครับก็มีทั้งเป็นตัวรับหมดเลยครับทั้งลูคัสเลว่ามาบาดูซาโก้แล้วก็
อืม
โชเซ่เอริเก้ครับ
โอ้โหถือว่าเรียก
ครับโอ้โห
ส่วนฟอร์มการเล่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับร้อนแรงมาก
ตัวหลัก ร้อนแรงนะครับ
โอ้โหร้อนแรงฮะ
ๆโอ้โหซัวเรสอย่างนี้สเตอร์ริดอย่างนี้
ครับ
โอ้โห
ครับ
ดาวซันโวกับรองดาวซันโวอยู่ด้วยกัน
โอ้โห
ว้ายอืม
ย สุดยอด
แมนยูจะเหลืออะไรครับ
นี่แค่
นี่
นี่แค่ นี่
มีเจ็บมีเจ็บ
นี่แค่นี่แค่คำถามแรกเลยนะคำถามแรกนี่หมดเลยมาหมดเลย
นี่ถามนะ โอ้โห
เออมาเต็ม
ผม ผมแมนยูได้ทั้งทีมเลยเนี่ย
อ้าว
เออ
แน่นอนปีนี้มาแรงต้องคมหน่อยเดี๋ยวปีหน้าไม่ได้คมทำไง
อ๋ออย่างนี้นี่เองรีบนะ
รีบแล้วรีบแล้ว
รีบก่อนมีโอกาสก็
อาจจะ
ต้องคมก่อน
รีบ ใจเย็นนะคุณปอแปะนะใจเย็นนะ
บอลยังไม่จบฤดูกาลเลยคุณโอ้ย
เนี่ย
โอ้ย
เอาว่ากันอย่างนั้นดีกว่า
แน่เราน่าจะมีสตาฟแบบเราคอยคอยเตรียมว่าห้ามกันเนี้ยชาร์จเลยเข้าชาร์จนะ
อ่า ชาร์จเลย
โอ้
กลัวแบบว่าไม่ไหวนี่เดี๋ยวใส่กัน
ห้ามห้าม ห้ามห้าม ห้ามศึกห้ามศึก
โอ้โห
ใจเย็นนะไว้ระบายในเกมนะ
ครับระบายในเกมครับ
<laughs> ใจเย็นนะอ่าโอเคครับ
เอาเป็นว่าเราไปถามคำถามที่สองอ่ะคุณโป๊ะแป๊ะกันเลยว่านักเตะตอนนี้มีใครที่แบบมีปัญหาไหมในแคมป์อืม
อืมอย่างเรื่องเรื่องภายในอย่างเรื่องภายใน
อ่าเรื่องไปไหน
คือช่วงนี้มีกระแสข่าวหลุดออกมาว่าโรบินฟานเพอร์ซี่กองหน้าที่ย้ายมาจากอาร์เซนอลเมื่อฤดูกาลที่แล้ว
ใช่ครับ อาร์เซนอล
ก็สำหรับฤดูกาลนี้เขา หลังจากกลับมาจากอาการบาดเจ็บเขายังหาฟอร์มที่ดีของเขาไม่ได้
อืม
ซึ่งกลับมาเขาอาจจะยิงได้หนึ่งประตู
อ๋อ
ยิงได้อ่า
ก็จริงแต่ว่าพอ
ใช่ครับ
การระบบทีมของเดวิดมอยมันไม่เอื้ออำนวยกับการเล่นของ อาร์ วี พี เท่าไหร่
อ่าเพราะสไตล์เขาอาจจะไม่เข้าอ่ะ
ใช่เขาอ่ะเขาไม่ใช่นักเตะที่เร็วเขา
อ๋
อืม
เพราะว่าด้วยด้วยอายุอานามแต่เขา
อ
ใช่
เป็นนักเตะที่มีทักษะ
อ่าทักษะสูง
มีการยิงประตูที่ดีใช่
อืม
คม
ครับ
อ่าคม
คม
แต่ว่าพอเขามาล้วงบอลข้างล่างปุ๊บกลายเป็นว่าเขากลายเป็นนักเตะที่แบบ ทำดูธรรมดาไปเขาคือเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษอย่าง
อ๋อ
เรียก
เดียว
ใช่
ว่าตัวจบสกอร์
เท่านั้น ใช่ประมาณนั้นเลย
คือบอลถึงเขาคือลูกต้องเข้าเลย
อืมอาจจะข้ามคานอะไรอย่างเงี้ย
ข้ามคาน
ด้วย
อ๋อมีข้ามคานด้วย
อะไรอย่างนี้
ครับ
ครับ
เอาส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลบ้างคุณเอ๊คิดว่าตอนนี้สภาพนักเตะตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมแล้วก็มีข่าวกระแสอะไรทางด้านของลิเวอร์พูลบ้าง
อ้าวลิเวอร์พูล
อ๋อกระแสตอนนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเพราะนักเตะส่วนใหญ่ที่ที่เป็นตัวหลักๆจะต่อสัญญากับทีม
อืม
ครับ
อ๋อมีความดูทีมนี่ดู
มีความสุขครับ
มีความสุขดีนะ
ครับผม
โอ้นี่เรียกว่ารักใคร่ปองดองกันเลยนะครับโอ้โหบ้านหลังนี้
ครับแน่นอนครับ
ฤดูกาลเดียวหรือเปล่า ฮะ
เฮ้ยอยู่ที่สองเขาจะรีบไปไหนกัน
เออ
ไม่เหมือนอาร์ วี พี ไปแล้ว
แล้วก็มีข่าวว่าโตเลสนี่มีมีสิทธิ์ฉีกสัญญาได้นะครับ
<laughs>
จริง
โอ้โหแต่ค่าฉีกนี่ก็แพงนะครับ
สัญญา โอ้โห
ถ้าลิเวอร์พูลได้ไปแชมเปี้ยนลีกนี่ก็เกินร้อยล้านนะครับค่าฉีกอ้าวจริง
น่าคนร้อยล้านเลยนะโอ้โห
แต่ถ้าปีนี้ไม่ได้ไปนี่โซเลสอาจจะไปก็ได้นะ
ๆเยอะ โอ้โหตัวเล็กจะไปไหนได้
อืม
ไปได้ไปไปทีมที่ไปยูฟ่าได้
เขาอาจจะไปเรอัลมาดริดอะไรก็ได้นะ
เอาละ เอ้
เออไม่แน่
คุณโอ้ย
ย ถ้าลิเวอร์พูลได้ไปก็
ไป
ไม่มีทาง
ไปไหนอะยูโรป้าเหรอครับ
อ่ะฮะยูโรป้า ไปมาแล้วเบื่อแล้ว
ไม่แต่แต่แต่รู้กันแล้วผมว่าไม่ได้ไปไม่ใช่เหรอ
โอ้โหนั่นใหญ่ตอกย้ำเจ็บ
เบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่อ
เจ็บ
เอาละครับคุณโป๊ะแปะในการเจอกับลิเวอร์พูลนี่คิดว่าศักดิ์ศรีสำคัญมากขนาดไหนครับคุณโป๊ะแปะ
อืม
สำหรับเกมแดงเดือดที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้
อ่า ครับ
เอา
มันมันไม่ใช่เกมฟุตบอลมันเป็นแบบคนเมืองลิเวอร์พูลกับคนเมืองแมนเชสเตอร์
อืม
อ่ะ
ที่เขา แบบ ยังไงเดี๋ยวมีทั้งเรื่องเศรษฐกิจเข้ามา
เศรษฐกิจ
อ๋
เกี่ยวข้องใช่
อ่า
อ
เป็นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของเมืองแมนเชสเตอร์
อืม
กับการส่งของที่ท่าเรือของเมืองลิเวอร์พูล
อ่าส่งออก
อ่าใช่เป็นการส่งออกแล้วจนแมนเชสเตอร์มาทำคลองแมนเชสเตอร์เป็นการส่งท่าเรือไปเอง
อ๋อ
อืมก็
คือไม่ต้องมานั่งเก็บภาษีไม่ต้องให้เมืองลิเวอร์พูลมาเก็บภาษีผ่านเพราะเขาเป็นการ
คือแยกแยกมาเลยนะ
อ๋อเพราะว่าแต่
ใช่
แยกมา
ก่อนนะลิเวอร์พูลนะเป็นท่าเมืองที่ใหญ่ที่สุดใน
ใช่ ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยครับ
ครับอืม
แล้วพอคราวนี้ <coughs> พอเข้ามาเรื่องฟุตบอล
อ่า
คนสองเมืองที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจมาใช่
เศรษฐกิจอ่า
อืม
มันเขาก็ต้องหาเชียร์ทีมของเขาแน่นอนลิเวอร์พูลเป็น
เราก็
ใช่ครับ
ทีมอันดับหนึ่งของเมืองลิเวอร์พูล
เอาเราหนึ่งของลิเวอร์พูล
ถูกต้องส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นก็เป็นทีมอันดับหนึ่งของเมืองแมนเชส
ใช่ครับ
ไปเตอร์ยูไนเต็ด
เตอร์ ถูกต้อง
อ๋อ
แล้วพอสองทีมนี้เจอกัน <coughs> ศักดิ์ศรีเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ฟุตบอลมารวมกันเป็น
อืมมารวมกัน
เป็นเป็นเป็นทุกทุกอย่างของเกมเกมหนึ่ง
อ่า
ใช่ มันทั้งดุเดือดทุกๆอย่าง ไม่ว่าโหน้ำตาแชมป์หรือความสนุกมันอยู่ในเกมนั้น
ทุกอย่างใส่ไปหมดเลย
ใช่
ได้
นะ
ลอนดอนดาร์บี้แมตช์
ได้
หรือจะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์
อ่า
ได้
ไม่มีทางสู้เรดวอลได้เป็นอันขาด
เลดบอลนี่ถือว่ายิ่งใหญ่มาก
ได้นี่ ศึกศึกเรียกศึกที่ใหญ่ที่สุดก็ได้นะได้ไหม
ใช่น่าจะได้ครับเพราะเพราะเอาจริงๆก็คือเป็นศึกที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษ
ได้ มัน
มัน
อืม
แน่นอน
แน่นอน
ครับ
ครับผมครับแล้วมาดูทางด้านของลิเวอร์พูลคุณโอเอเห็นว่าศึกนี้ศักดิ์ศรีเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม อ๋อมันสำคัญในทุกๆนัดอยู่แล้วครับ
โอ
อ๋อ
ระห้ว่างลิเวอร์พูลเจอแมนยู คือปีนี้ที่ก็จะสำคัญเป็นพิเศษครับถ้าหากลิเวอร์พูลชนะแมนยูได้นี่ก็
อ๋อถ้าชนะได้นะ
อ๋อ
กลับมาเลยครับความมั่นใจทุกๆอย่าง
กลับมาเลย
อาจจะได้ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับ
นี
อ๋อมี่มีผลติดหนึ่งในสี่อะไรเงี้ยมีผลแน่นะ
โอ้โหมีแน่นอนครับเพราะแมนยูอยู่เป็นที่ที่หกที่เจ็ดแล้วอะตามตามไม่ทันแล้วอะ
ที่หกที่หกครับผม
โอ้เอาขนาดนั้นเลย
อ๋อ
แน่นอน
เออแต่บอลยังไม่จบนะ
อ่าฮะ
อ่าแต่แต่
ครับ
เออ
ปี๊บขาดตลาดแล้วนะครับ
เฮ้ยแฟนๆที่เมืองลิเวอร์พูลซื้อไปใส่หรือเปล่า
เฮ้ยหาไม่เจออยู่กับเด็กผีหมดเลย
อะไรจะขนาดนั้น้เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่า
โอ
อ่า
ปีที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะขายดีกว่ากันโอเค
อ่าเดี๋ยวรอดู
มาแล้ว
วันอาทิตย์นี้เดี๋ยวรู้
ครับครับไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องกำมือครับไม่ต้องกำมือ
อ้า ว
ครับขอครับขอครับ
แหม
เกมคู่นี้คุณPorPaeคิดว่าสกอร์จะเป็นอย่างไรครับ
ผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่งครับผม
อืมแล้วคุณ PorPaeคิดว่าเพราะอะไรถึงจะเป็นสกอร์นี้
ครับ
เอ่อเพราะว่ามันเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี
อืม
อืม
เป็นเกมที่แฟนบอลและนักเตะต้องการชัยชนะเป็นอย่างมาก
เพราะ
ฉะนั้นเรื่องอันดับไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวแน่นอนสำหรับเกมในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยผมคิดว่าลิเวอร์พูลโอกาสจะมาคว้าชัยถือว่าเป็นสิ่งที่ยากเกมเกมหนึ่ง
ที่ยากเกมหนึ่งครับ
ครับ
ใช่เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลมาชนะที่นี่ทั้งไปและที่แอนฟิลด์ทั้งไปทั้งกลับ
อืม ที่ยังฟิลด้วย
ก็คือเราต้องย้อนไปฤดูกาล สองพันแปด สองพัน
โอ้โ
โอ้ยย้อนไป
เก้า
ห
ห้าปีเลยนะครับ
ห้าปีครับผม
โอ้โห
นะ
ก็ถ้าเกมถ้าเกมนั้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในวิญญาวิดิตไม่ไปเล่นอเมริกันฟุตบอลใส่ <laughs> อันนี้มันจะหลาดก็ไม่น่าจะโดน
อ่าตอนแรกเลย
สี่หนึ่ง เท่าไหร่
ฝังฝังเขี้ยวกันเลย
เละเลย
ประมาณนั้นแต่เกมนี้ผมคิดว่าผลน่าจะเป็นอย่างที่ผมบอก
ครับ
อ๋อครับ
โอเคครับ
ครับแล้วทางด้านของคุณโอเอนี่เห็นเป็นไงครับว่าสกอร์น่าจะออกมาเท่าไหร่ครับ
อ๋อผมนะ
อ๋อเกมนี้ผมคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะแมนยูไปแบบสบายๆครับสองหนึ่งพอ
สอง
ครับผม
ไม่ต้องยิงเยอะเดี๋ยวมอยโดนไล่ออกซวย
โดนไล่ออก
แล้วใครจะแจกแต้มอะถ้ามอยออก
นี่ เป็นห่วงฝั่งทางแมนยูเหลือเกินนะ
เพราะ
<laughs> อ
ครับ
เพราะเพราะอะไรครับผมถึงลิเวอร์พูลถึงชนะ
่า อ๋อ เกมลุกที่วูบวาบครับตอนนี้เพราะแต่ละนัดที่เล่นมานี่ก็ยิงสามลูกขึ้นตล
นะ
โอ้โห
อดเลยสี่นัดหลังนี่โอ้โห
เรียกว่ากองหน้าเรียกปากกานะคมมากเลยนะกองหน้า
ครับแต่แต่กองหลังก็ไม่แพ้กันครับยิงเข้าโกตัวเองแล้ว <laughs> โอ้โห
ใครครับก็กองหลังนี่ตัว
จำแม่นๆเลยครับสเกิร์เทลจดชื่อไว้เลยเนี่ยคนเนี้ย
ตัวเล็ก แล้วอีกคนหนึ่งอะครับ
ตลอดเลยตูเล่ครับ
นี่ นี่ไม่โกนะมิโยเล่นี่ไม่ได้จะต้องมานั่งระแวงเรื่องกองหน้าของแมนยูอย่างเดียวต้องมานั่งระแวง
โอ้โห ครับ <laughs> กองหลังอีกโอ้โห
เรียกได้ว่าทำประตูได้ทั้งกองหน้าและกองหลัง
โดย โอ้โห
ไม่
สุด
ทุกจุดเลย
ไม่ ไม่ธรรมดานะ
แมนครับ
โอ้โห
ๆโอ้โห
ครับ
ไม่ไหว
แล้วทางด้านของคุณบิ๊กแจ๊นี่เห็นว่าคู่นี้
อ่าผมคิดว่าน่าจะแมนยูเสมอนะผมว่าให้เสมอ ลิเวอร์พูลเขาก็ฟอร์มดีเหลือเกินนะผมให้ไปสองฟองครับ
ครับ สองสองเลยนะ
แล้วคุณตั้งเล็กก็ว่าไงครับ
ผมก็ผมเด็กผีนี่
เด็กผี
ครับผมก็ให้แมนยูชนะไปสองหนึ่ง
สองหนึ่งอ๋อ
ครับน่าจะยิงกันไม่เยอะมากนี้ไม่ห่างกันมาก
ยังไม่เยอะมาก อืม
เพราะว่าตอนนี้แมนยูเริ่มกลับมาแล้วฟอร์ม
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ผลงานของลิเวอร์พูลนั้นยังไม่สะดุด
ใช่
อาจจะมาสะดุดนัดนี้ก็ได้
ใช่
ถ้ายังไงก็ ต้องดูกันผมว่า สองหนึ่งนะ
น่าเราต้องมาลุ้นกันนัดนี้นะอ่า
ครับ ครับครับก็หลังจากที่เราแซะสนามคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับลิเวอร์พูลในศึกวันแดงเดือดนะครับ
ผม อ่า
ก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับทาง YouTube Channel บิ๊กแจ๊ะแซะสนามครับแล้วก็ทาง Facebook เพจบิ๊กแจ๊ะแซะสนามนะครับและอย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมนะครับแจกเสื้อ
ครับ แจกเสื้อ
วันแดงเดือดเลยคู่นี้ที่เราวิเคราะห์เลยนะฮะก็แจกเสื้อแท้ของแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับก็
อ่า อ่าครับ ครับผม
ทำกฎทำตามกฎกติกาที่เราได้ลงไว้ครับผมก็ก่อนที่จะจากกันไปให้คุณPorPaeนั้นทิ้งท้ายซะหน่อยนึง
ครับผม อ่า อ่าทิ้งท้ายสักหน่อยนึง
ครับผม
ครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหารายการวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆนะครับผมขอแนะนำรายการวิจารณ์สนาม
อ่
อ่
เลยอ่า
าแจ๊
าครับ
ครับผม
มีแขกรับเชิญสาวสวยอ่านี่ผมตามผมตาม
ครับ อ่าโอเคครับ
อ่าแล้วก็พิธีกรหนุ่มหล่อสองท่านนี้นะครับผมโอ
ครับ
อืม
ยืน
เคครับส่วนผมก็ขอฝากเพจของผมไว้ด้วยก็คือเพจ อาร์ เก้า Man ยู
อ่า
ทีดีนะครับสำหรับใครที่สนใจเรื่อง
ครับ
Manchester United ก็เข้ามาไลค์กันที่เพจนี้ได้เลย
โหนี่นี่นี่สุด
ครับ
โอเคครับผม
ยอดเลย
อ่า
ก็ขอฝากทั้งเพจบิ๊กจ้าและเพจ อาร์ เก้า ไว้ในใจด้วยนะครับ
โอ้โห
ครับ
ครับเราก็ขอขอบคุณปอแปะด้วยนะคุณปอแปะ
คุณอ่า
ครับผมครับ
ครับผมแล้วก็คุณโอเอด้วยนะครับ
ครับผม
นะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการบิ๊กแจ๊แซ่สนาม
ครับ บิ๊กแจ๊ะแซะสนามสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ